เปิดภาพใกล้ของ VT4 ขณะเคลื่อนที่ยิงปืนใหญ่และเคลื่อนผ่านภูมิประเทศ วันนี้เราจะพาคุณไปดูใกล้ๆกับหนึ่งในรถถังหลักที่ทรงพลังที่สุดในสมรภูมิยุคใหม่ นี่คือ VT4 หรือที่รู้จักกันในชื่อ MBT 3000 ผลงานจากจีนที่ออกแบบมาเพื่อส่งออก และประเทศไทยของเราก็เป็นหนึ่งในผู้ใช้งานตัวจริง VT4 มีต้นกำเนิดจากการพัฒนาที่เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2009 โดยต่อยอดจากรถถังรุ่นส่งออกก่อนหน้าอย่าง TYPE 90II และ MBT 2000 เปิดตัวครั้งแรกในงาน Eurosatory ปี 2012 และเริ่มผลิตจริงในปี 2014 โดยบริษัท NORINC สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นคืออาวุธหลัก ปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 125 มิลลิเมตร รุ่น ZPT98A พร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติแบบหมุนได้ ใส่กระสุนได้ 38 นัด 22 นัดอยู่ในระบบพร้อมยิงทันที สามารถยิงกระสุน APF SDS เจาะเกราะ กระสุนฮีทระเบิดแรงสูง กระสุนระเบิดสังหารและแม้แต่จรวดยิงผ่านลำกล้องที่พุ่งไปไกลได้ถึง 5 กิโลเมตร ยังไม่พอ ด้านบนป้อมปืนยังติดปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร ควบคุมจากระยะไกลและมีปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร เพิ่มความดุดันในการต่อสู้ระยะใกล้ แต่ถ้าเจออาวุธตรงข้ามพุ่งใส่มา VT4 ไม่ได้พึ่งเกราะเพียงอย่างเดียว เพราะมันติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก GL5 มีเรดาร์ 4 ตัวรอบทิศทางตรวจจับขีปนาวุธหรือกระสุนที่พุ่งเข้ามาในระยะ 100 เมตร แล้วตอบโต้ทันทีด้วยจรวดสกัด เรื่องเกราะก็ไม่ธรรมดาตัวถังและป้อมปืนใช้เกราะผสมหลายชั้น พร้อมติดตั้งเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิด เอรารุ่น FY4 ด้านหน้ามีความทนเทียบเท่าเหล็กกล้า 500 มิลลิเมตร และเมื่อรวมเกราะเอราก็เพิ่มได้ถึง 700 มิลลิเมตร เลยทีเดียว ในตัวรถมีลูกเรือ 3 คน ผู้บังคับการ พลยิงและพลขับผู้บังคับการมีระบบกล้องตรวจจับแบบพาโนรามาพลยิงใช้กล้องเล็งอินฟราเรดแบบกันสั่น พลขับมีเพริสโคป 3 ตัวให้มองได้หลายทิศนอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันอาวุธเคมี NBC ระบบระบุฝ่าย IFF ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ เครื่องปรับอากาศและกล้องมองหลัง ครบทุกความสะดวกเพื่อการรบ ในด้านสมรรถนะ VT4 หนักประมาณ 52 ตันใช้เครื่องยนต์ดีเซล V12 กำลัง 1,200 แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติให้แรงม้าต่อตันประมาณ 23 แรงม้า ตันทำความเร็วได้สูงสุด 70 กิโลเมตร ชั่วโมง วิ่งได้ไกลราว 500 กิโลเมตร ลุยพื้นที่ลาดเอียง 30% และข้ามสิ่งกีดขวางสูงกว่า 1 เมตรได้สบาย มาดูเรื่องการใช้งานจริง ประเทศไทยเป็นชาติแรกที่ซื้อ VT4 เข้าประจำการโดยเริ่มจากสั่งล็อตแรก 28 คันในปี 2016 ส่งมอบปลายปี 2017 จากนั้นเพิ่มอีก 10 คันในปี 2017 และล็อตที่ 34 คันในปี 2019 รวมทั้งหมด 60 คันส่งมอบครบในปี 2023 รถถังเหล่านี้ประจำการในหน่วยม้าเร็วหลายจังหวัด เช่นขอนแก่น ร้อยเอ็ด และศูนย์ฝึกต่างๆ ในปี 2024 ไทยยังทดสอบติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนใน VT4 เพื่อวิจัยระบบไฟฟ้าในรถถังซึ่งอาจนำไปสู่การพัฒนาในอนาคต นอกจากไทยยังมีประเทศอื่นใช้งาน VT4 เช่นปากีสถานที่ประกอบในประเทศภายใต้ชื่อไฮเดอร์ และไนจีเรียที่รับรถรุ่นมาตรฐานไปใช้เช่นกัน ด้านความทนทาน VT4 ผ่านการทดสอบอย่างหนักในหลายประเทศ อย่างที่แอลจีเรียรถถังทำคะแนนยิงเป้าได้ 100% และวิ่งต่อเนื่อง 500 กิโลเมตร ผ่านทุกสภาพภูมิประเทศ เมื่อเปรียบเทียบกับรถถังรุ่นท็อปจากตะวันตก VT4 อาจไม่ได้เหนือสุดแต่ในแง่ความคุ้มค่ามันคือคำตอบสำหรับประเทศที่ต้องการรถถังทันสมัย ประสิทธิภาพสูงแต่ราคาจับต้องได้ สำหรับประเทศไทย VT4 เป็นสัญลักษณ์ขององค์การปรับปรุงกำลังรบด้านยานเกราะสมัยใหม่ และแสดงถึงก้าวสำคัญในยุทธศาสตร์กองทัพบกไทย และนี่คือ VT4 ปี 2026 รถถังจีนที่ถูกสร้างมาเพื่อส่งออก แต่กลับกลายเป็นนักรบเหล็ก ตัวจริงในหลายสนามรบหากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Battle Beasts Thailand และคอมเมนต์ด้านล่างว่าอยากให้เราทำตอนต่อไปเกี่ยวกับรถถังรุ่นไหนอีก เราคือ Battle Beasts Thailand เจาะลึกทุกตำนานอาวุธรบ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเพิ่มเสียงบรรยายแบบเข้มข้น เอฟเฟกต์เสียง หรือภาพกราฟิกประกอบฉันสามารถช่วยคุณเตรียมสคริปต์แบบจัดเต็มสำหรับวิดีโอโปรดักชันด้วยนะ